สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมิญเผามาแล้ว มาพร้อมกับความคิดหน่อยคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC ของอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้บุกร้านจักรยานครับพี่น้องครับ นะครับบุกร้านจักรยานญี่ปุ่นมือสอง
พี่น้องเขาก็สิว่าเนาะ
ครับ
ไปสิเอาจักรยานไปแจกเลยตี
แจกจักรยานอีกที
แจกแท้พี่น้อง
<laughs> ครับ
สิไปแจกหลาน
แจกหลานโอ
แจกหลานหลานเพิ่นเห็นซื้อไอ้ตะกี้เพิ่นอยากได้
้ เห็นของคู่เบส
ของผู้เบส
โอ้
มื้อนี้ก็พอดีพากันมาธุระก็เลยเห็นก็เลยสิซื้อไปให้หลานบัดนี้
โอ้มีแต่คันงามครับพี่น้องครับ
งามอีหลี
อยู่ที่ ร้านจักรยาน Make in Japan นะครับพี่น้องอยู่ อำนาจเจริญครับพี่น้อง อยู่เส้น ปาติวอำนาจเข้ามาเมืองอำนาจนะครับพี่น้องเป็นร้านจำหน่ายจักรยานมือสองจากญี่ปุ่นนะครับพี่น้องนะครับคลิปนี้แม่ละพ่อก็จานตายภาพพี่น้องเข้าไปเบิง มาเลือกชมเลือกหาได้นะครับพี่น้องอยู่ที่ร้านชัยรุ่งเรืองยนต์333สาขาอำนาจเจริญมองนี่ขายรถไถน้ำพร้อมนะครับพี่น้องน่ะขายรถไถรถจักรยานญี่ปุ่น มีหลายราคาให้พี่น้องเขาได้เลือกกันนะครับอันนี้เป็นของผู้ใหญ่ เป็นเสือหมอบนะครับ เป็นรถนำเข้าจาก ต่างประเทศนะครับพี่น้องเขาจักรยาน เมืองอำนาจเป็นเมืองจักรยานนะครับพี่น้องนะครับเลยมีจักรยานให้พี่น้องเขาได้เลือก หลากหลายขั้นนะครับ คือตอนนี้คือตกลงราคากันได้แล้วนะครับพี่น้องเอาพี่น้องเขาเราเบิ่งกันนะครับ โรงกลึงทอเจริญนะครับพี่น้องนะครับ มาซื้อน้ำเฮียเพิ่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนเบาะให้พร้อมอยากได้เบาะแบบไหนเพิ่นเปลี่ยนให้ มีหลากหลายรุ่นหลายขนาดนะครับอันนี้รุ่นของอีพออีเมเฮาขี่ไปวัด นะครับอันนี้ของคนหนุ่ม นะสำหรับขี่ออกไปออกกำลังกาย นะครับพี่น้องนะครับในช่วง ขี่จักรยานออกกำลังกายกันนะครับโอ้หลายหลายขั้นนะครับพี่น้องผมผ่านมาผมเห็นพอดีผมก็เลย ซื้อไปให้ร้านพอดีนะครับ โอ้ หลากหลายนะครับ นะครับพี่น้องโอ้ตอนนี้เฮียเรากำลังเปลี่ยนให้นะครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้เฮียเรากำลังประกอบไม่ให้
อ๋อครับประกอบให้ใหม่เลยครับผมไม่ยากหรอก
เช็คไฟเช็ค ใช้อ่านให้นะครับ พี่น้องเขาถามอยู่ราคาหลายปานใด
อุ้ยบ่แพงพี่น้องพันกว่าบาทหนึ่งพันกว่าบาทหรือว่า 2,000กว่าบาทแล้วแต่สิเฮาสิเลือกว่าสิเอารุ่นใดยี่ห้อใดแต่ราคากันเองเนี่ยเพิ่นเว้าง่าย
ราคาประหยัด1,000 กว่าบาทครับพี่น้อง1,000 กว่าบาท ครับ ครับ เอาบล็อกขึ้นในจังหน่อยก็ได้ได้เฮีย
ครับได้
นะครับ ครับ
เพราะว่า
โอ้งามงาม
มีหลายรุ่นพร้อมนะครับพี่น้องมีหลายรุ่น
ครับ
หลายรุ่นหลายราคาครับ
พร้อม
หลายรุ่นหลายราคา
หลายรุ่นหลายราคาตั้งแต่พันกว่าบาทขึ้นไปพี่น้อง
อ๋อนะครับ
จนหลายคือสิให้หลายก็นี่ก็มี
<laughs>
<laughs> หลายอีหลี
เอาเบอร์โทรด้วยนะครับถ้าสนใจเบอร์โทรด้วย
โอ้ถ้าสนใจโทรเบอร์โทรอย่างเงี้ยบอกพี่น้องเขาดู
อ๋อถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์นะครับเบอร์ 0835635044
อีกเท่านึงครับเนี่ย
0835635044
โอเค
ส่งฮอดบ้านเลยนะครับผม
เนี่ยส่งฮอดบ้านเลยนะครับ
บริการส่งฮอดบ้าน ส่งทางเคอรี่หรือว่า 8ส่งไปรษณีย์ได้ครับผมก็ขึ้นอยู่กับรุ่นเขาจะเอารุ่นไหนแบบไหนนะครับผม ประมาณวันที่ 20 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเข้ามาอีกรอบนึงนะครับผม
โอ้
มีอยู่สองสาขาสาขาอยู่ระยองก็มี
โอ
แล้วก็สาขาอำนาจเจริญครับผม
้ ครับครับครับ
เขาว่า
มักแบบพับได้หรือว่าบ่พับได้ก็มีนะครับพี่น้อง
แบบพับได้แบบพับก็ได้แบบเสือภูเขาจักรยานคนแก่จักรยานแบบผู้สูงอายุนะครับปั่นไปวัดไปว่าได้เบิร์ดนะครับผม
มีหลายรุ่นหลายแบบ
นะครับ
ละครับ
ครับ
อยู่ส่งทั่วไทยส่งทั่วไทย
จ้า
โอ้ส่งทั่วไทย
ส่งทางไปรษณีย์แน่ส่งทางเครือหลอกเครือดีได้เบิร์ดค่าส่งบ่กี่ร้อยหรอกครับ 200-300 บาทต่อคันนะครับผม
อ๋อ ครับผม นะครับ
เออ
ผมเอาคันนี้ครับพี่น้องครับนี่คันสีดำๆเลี้ยวเห็นถือกโฉลกเลย
เออ
<laughs> ถือกตาเลยนะครับ
เนี่ยเราใจดีแล้ว
เอา แม่นแม่น
ใจดี
แม่นนะครับ
ลดให้พิเศษเลย
แม่นครับรถพิเศษ
ลดให้พิเศษสุดๆแบบราคาให้กันเองเลยพี่น้อง
นะครับ ไปให้หลานขี่ไปโรงเรียนนะครับ มอนดีเบาดีคงทนถาวรแข็งแรงนะครับ
ให้หลานชายดอกหลานชายให้หลานชาย
ให้หลานชายนะครับให้ปุ๊บปั๊บ
ไอ้ปุ๊บปั๊บ
นะครับให้ปุ๊บปั๊บ ให้เฒ่าแก่น้อย <laughs> ให้เฒ่าแก่น้อย
แก แกน้อยให้แกน้อย
ให้เฒ่าแก่น้อยเพิ่นอยากได้นะครับพี่น้อง
จากได้เห็นของอ้ายเมื่อนั้นอ้ายบัด อ้ายบ่ได้ว่า
<laughs>
ว่าคันอ้ายบ่ได้ขี่ขับไป
อยู่
สอนหนังสืออยู่ในโรงเรียนอ้ายก็สิให้อยู่ว่าซั่นแม่ก็เลยรับปากว่าเดี๋ยว
<laughs>
ไปนำทางแม่เห็นแม่สิซื้อให้ดอกว่าซั่นเมื่อนั้นขี่ไก่มานี่ก็เลยตั้งใจไว้
เออ ตั้งใจไว้แล้วธุระมาแต่บ้านในการใช่แล้ว
ตั้งใจไว้ มาแต่บ้านอาจารย์ชัยพี่น้องมาแต่บ้านอาจารย์ชัย
ขากลับสิซื้อไป ปกติผมสิบ่แล่นเส้นนี้ผมสิแล่นเส้นยโสเลยนะ
แม่น สิแล่นเส้นยโสเพราะว่า
แล่นเส้นเครื่องในเมื่อพุ่น
บ้านอยู่ บ้านพิบูล
วิบูลย์
พี่โอนบอก
บ้านกลับไปพิบูลปกติสิแล่นเส้นนั้นเลย
ตั้งใจขึ้นมาซื้อ
ปกติเขาจะไปยโสข้างใน
จ้า
แม่นครับ
ข้างใน
แต่ว่าบัดนี้ว่าเห็นจักรยานอยู่นี่ก็เลยกลับมานี่
<laughs> มาซื้อ
ครับครับ
ก็เลยตั้งใจแล่นออกมาเอา
มาอุดหนุน
เออ
จักรยาน <laughs> มาไกลหลายเฮียแล้วเลยลดให้แบบสุดๆเลยพี่น้องเว้าราคากันเองมีหลาย
<laughs> ลดให้ นะครับ
บ่ยากบ่ยากครับ
มีหลายมีหลายราคา
ได้
ครับ
จะเอารุ่นไหนแบบไหน
โอ้ ยุคไก่ยุคไก่บ่ได้ยากนะพี่น้องเฮียเราว่าส่งทางเคอรี่ก็ได้
ส่ งได้
ส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ได้หมดครับผม
ติดต่อทางเบอร์โทรที่เฮียเราบอกไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับนะครับ
ผู้ใดอยากได้จักรยานแบบ จักรยานมีหลายรุ่นหลายให้พ่อให้แม่เฮาไป
รอเติม ขี่ไปวัดแม่นขี่
วัดไปว่าคือว่าไปหัวไปสวนก็ได้พี่น้องหลาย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 
นะครับ สนใจสอบถามที่เบอร์โทรของเฮียเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้เติมลม นะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆขี่ไปโรงเรียนครับพี่น้องครับนะครับ มันง่ายสะดวกผู้ใหญ่ก็ขี่ได้ด้วยนี่ ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้ล้อน้อยก็จริงแต่ว่าข้อยาวนะหันข้อยาวๆนี่ดีเบิดครับพี่น้อง <laughs> ทุ่งข้อยาวนี่ดีเบิด
แข็งแรงแข็งแรง
แต่ว่ามันจะเผาข้อสั่นก็ดีคือกัน
จะปากจะปากเพิ่นบ่สังเกตเพิ่นสิสังเกต
<laughs> เนี่ย
จากที่บ่สังเกตเพิ่นสิสังเกต
เออ <laughs> ตอนนี้เติมลมเติมหยังแล้วก็เอาไฟใส่นะครับเช็คไฟเช็คหยังนะครับ ขี่ดีผู้ใหญ่เฮาขี่ก็ดีเด็กน้อยขี่ก็ดีนะครับ ซื้อเทื่อเดียวขี่ได้โดนนะครับ คือกันกับซื้อเมียนะพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
<laughs> ซื้อเทื่อเดียวได้ขี่อยู่ตลอด เกี่ยวกันบ่กับจักรยานนี่นะครับ นะครับ มอนดีพูดนะว่าบางเฮียเราขี่โชว์ เป็นไดครับพี่น้อง เนี่ย เว้ย เท่จริงๆ นะครับ <laughs>
มากครับยกล้อเลย
เบรกตืด เนี่ย เดี๋ยวรอใส่ไฟนะครับ เดี๋ยวแม่ลำเภาขี่โชว์ เดี๋ยวใส่ไฟแล้วก่อน แม่ลำเภาขี่โชว์
อีแม่คือน่านฮอดบ้านแต่เนาะ ได้บุญแล้วเนาะ เห็นคลิปมาเอ้ย
นะครับ ได้เฮียเราใส่ไฟให้นะครับ เอาสีฮุ่งๆ เอาเด้อเฮีย นะครับ
ตัวนี้ขาไฟไม่มีนะครับ ปกติมันจะมีขาไฟแบบนี้ ตัวนี้มันขาไฟ
โอ้ เฮาเฮ็ดจั่งใดนี่
เฮ็ดจั่งใดนี่ก็คือบ่ได้ใส่นะครับผม
บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังดอกนะ
แล้วผมจะเอาอย่างนี้ก็ได้ ผมจะติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงให้นะครับผม
บ่ คันซั่นก็เอาไฟมาให้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมสิไปใส่เอาเอง
เออ ได้ ได้ครับ ก็
แต่ว่า
เพื่ออย่างนี้ เพื่อแปลงนะครับเนาะ
เออ
เพื่อได้ เพื่อดัดแปลงได้
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
แต่ว่า
อันนี้เผื่อดัดแปลงได้ เออ ครับ
อ๋อ เพื่อดัดแปลงได้
นี่ก็ดัดแปลง แต่ว่าเฮียเราสิเอาใส่
อ๋อ บ่ยาก เพราะว่าอยู่เฮือน
ให้ เพราะว่าผู้เพิ่นอยากได้ เพิ่นเห็นของอ้าย เพิ่นมันมีไฟ แสดงคนละขาแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ มันคนละขา มันคนละขา
เออ ปกติมันต้องมีขาแบบนี้ครับ
อ๋อ ขาเก่าบ่มีติเฮีย
ไป
เพราะว่าครับ มันบางคันก็จะไม่มี เออ บางคันจะมี บางคันจะไม่มี
อ๋อ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ให้
อ๋อ
เผื่อหลานๆ ไปกลางค่ำกลางคืน จะได้เขาเห็น
บ่ มัน โอ้ มันบ่มีไฟ มัน อ๋อ ต้องติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสง
เออ แม่นครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพื่อน้องๆ เพิ่นไปกลางค่ำกลางคืนลูกหลานนะครับผม
บ่เป็นหยัง ไฟเดี๋ยวผมไปใส่เองก็ได้
เออ ครับผม
เพราะว่าอยู่เฮือนมีเครื่องเชื่อมอยู่
ครับ
เดี๋ยวเชื่อมเหล็กจ่อใส่แป๊บเดียว
เออ ครับผม
ครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว บ่ยากเลยนะครับพี่น้อง
บ่ยาก ดัดแปลงใส่
เออ ไม่ยากหรอก ส่งทั่วไทยครับ
ส่งทั่วไทยว่าซั่นเฮียเราอะ
เออ เดี๋ยววันที่ 10 ประมาณวันที่ 20 เนี่ยเขามาอีกล็อตหนึ่ง ล็อตหนึ่งก็ประมาณ 200 กว่าคัน
โอ้
เพราะช่วงนี้ติดโควิดมันเข้ายาก
อ๋อ ไอ้ตัวน็อตหมุนพับได้นี่ใส่ได้อยู่มั้ยเฮีย
ได้ครับ
โอ้ ใส่ได้
ได้เลยครับ ได้เลย
โอ้ พับได้ พับใส่ถุงไปก็ได้เด้อพี่น้องนี่
เออ
ถ้าสั่งกับพับให้ผมเนี่ย ผมจะเอาพับใส่รถไป
โอ้โห บ่พับดอก ไปสิล่ะ
เออ
บ่เป็นหยัง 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 รถเฮา รถเฮามันคันใหญ่อยู่
โอ้ คันเฮาคันใหญ่
บ่พับดอก ย่านประกอบได้บ่คือเก่า ย่านประกอบได้บ่คือเก่า
เฮียเอาอันแนวฮัดอันนี้ใส่ผม
อ๋อ ได้ ได้ ได้ครับ ได้ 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 ได้
ครับ เฮียเราฮัดใส่ให้ เพราะมันจะบ่เกะกะนะครับ โอ้ เท่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นะครับ มักแล้วผมก็มาโอ้ยสมัยตะกี้เว้าใหม่คือใหม่คันได้ขี่จักรยาน BMX ไปโรงเรียนน่ะโพดแล้ว แต่ให้หารถพี่น้องจ้างก็บ่มี ได้ขี่แต่อันซุ่มเป็นหยังก็ฟินลิปใหญ่รุ่น
โอ้ยจักสิเว้าอหย่างแต่เกิบก็บ่มีใส่เนาะสมัยเฮา
โอ้นี่โอ้บ่ต้องเว้าของจักรยานน่ะเว้าเกิบนี่
แต่เกิบก็บ่มีใส่
โอ้
จะมาเว้าถึงจักรยานก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ว่ายังลืมหมด
ฮะ
เมื่อกี้ว่ายัง
เอาใส่นี่
เนี่ยแนวมัดอ๋อนะครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้พาพี่น้องเฮาซื้อจักรยานนะครับ พี่น้องซื้อจักรยานไปฝากหลาน
จ้ะ
พอเราเห็นแล้วก็ได้ซื้อนะครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี่คลิปหน้าเขาพอกันไหมนะครับ
อย่าลืมช่องลำเภา
ตะลุวันพาเพลินกดติดตามกด Subscribe นะครับพี่น้องฝากร้านจักรยานนะครับ ที่พี่น้องอยากได้นะครับรีเขาเบิ้งในคลิปของแม่ลำเภาก็ได้นะครับ
เนี่ยเราบอกเบอร์โทรไปอยู่
แม่นนะครับ บริการส่งทั่วไทยนะครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันไหมสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ